ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบ ก็อยากจะจบเรื่องพุทธานุสติกรรมฐานในตอนที่สิบนี้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเบื่อ แต่ก่อนที่จะจบพุทธานุสติคือความจริงเรื่องไม่จบแต่ขอหยุด พุทธานุสตินี่พูดอะไรก็ไม่จบ เพราะความดีของพระพุทธเจ้ามหาศาลมาก ยากที่จะพรรณนาให้จบได้ แต่ก่อนจะพูดทั้งท้องเรื่องจริงๆก็ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไว้ก่อน ว่าจงอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายเป็นในที่สุด แล้วก็จงอย่าคิดว่าความตายนี้จะมีมาถึงเราในเมื่อ เราแก่ แล้วแก่มากโดยอย่าคิดอย่างนั้น จึงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ไว้เสมอ จะได้ไม่ประมาทในการทำความดี และบริการที่สองจงคิดว่าก่อนจะตาย ขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ยอมรับนับถือไม่สงสัยในความดีของท่าน และข้อที่สามใช้กำลังใจตั้งใจว่าเราจะรักษาสาศีลห้าให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะเข้าถึงความตายมาถึง เพราะว่าศีลห้าจะเป็นแดนกั้นอบายภูมิ คือไม่ให้เราตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นไม่ไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดี แต่รายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้พูดกันตอนถึงศีลห้า ถ้าตั้งใจกำลังใจไว้แบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการหนีบาป ท่านจะหนีบาปอกุศลได้แน่นอนหนีนรกได้แน่นอน ถ้าหนีบาปได้ก็หนีนรกได้ คือคนจะตกนรกก็ต้องเป็นคนมีบาป ขอโทษขอโทษไมโครโฟนเขาแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอเข้าเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน สำหรับพุทธานุสติกรรมฐานวิธีการปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็พูดมาแล้วรู้สึกว่ามากพอสมควร ถ้าจะพูดไปอีกญาติโยมพุทธบริษัทจะเฝือ เพราะว่าการตัดสังโยชน์สามประการขั้นต้น คือสังโยชน์สันโยชน์สามรายการนี้มีสามขั้นขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด ด้วยการตัดจริงๆทั้งสามขั้นของสัญญาสามรายการนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีสมาธิไม่มาก ใช้สมาธิไม่สูงแค่ปฐมฌานก็ได้ ท่านบอกว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ฉะนั้นกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่จำเป็นต้องเคร่งเครียดในสมาธิมากเกินไป ทำกำลังใจให้สบายๆนี่เป็นสุขแล้ว ใช้ได้แล้ว ตอนนี้ไปก็จะขอคุยกับบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เพราะว่ามีคนมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี มาบอกว่ามีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่ง เขาว่าทานอภัย อย่าออกชื่อท่านเลยแต่ชื่อชื่อพระราชาคณะนี่ไม่แน่นัก ชื่อน่ะชื่อเดียวกัน แต่การแต่งตั้งถ้าองค์นั้นได้เลื่อนไปองค์ใหม่มาก็ใช้ชื่อนั้น ถ้าไปใช้ชื่อชนกันเข้าแต่คนละองค์มันจะบาป ถ้าบอกว่าได้ยินท่านเทศ ท่านจะเทศทางสถานีวิทยุหรือว่าเทศที่ตามศาลาก็ไม่ทราบ แต่ขอบอกกันว่าท่านเจ้าคุณองค์นี้ไม่ใช่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้ไม่ได้กลบเกลื่อน ท่านเจ้าคุณองค์นี้อยู่ที่จังหวัดอื่น อันนี้ไม่ได้กลบนโยมนะเป็นความจริง เขาบอกว่าท่านมาเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าท่านบอกว่าการเจริญสมาธิต้องระมัดระวังให้มาก ถ้าพลาดพลั้งไปแล้วจะกลายเป็นคนบ้า ทางที่ดีจงอย่าทำเลย หรือว่าทำก็ต้องทำแต่เพียงแค่เพียงแค่เล็กๆน้อยๆอย่างนี้อย่างหนึ่ง นี่อย่างหนึ่งก็มีท่านครูบาอาจารย์ชั้นสูง พระเหมือนกัน อาตมาได้รับบัตรของท่าน ท่านส่งบัตรมาให้ นามบัตรชื่อของท่านเป็นครูสอนหลายแห่ง แล้วสอนในมหาวิทยาลัยเสียด้วย เวลานั้นหลายปีแล้วไปเทศด้วยกัน ในสำนักที่เขาไปเทศนั้นเป็นสำนักเจริญพระกรรมฐาน ท่านเป็นคนสรุปพระธรรมเทศนา ท่านบอกว่าญาติโยมพุทธบริษัทไอ้เรื่องกรรมฐานนี่อย่าไปเจริญกันเลยไม่จำเป็น เราช่วยกันสำรอกกิเลสให้หมดไปนั่นพอแล้ว พอฟังเท่านี้อาตมาก็ตกใจ การเจริญพระกรรมฐานเป็นปัจจัยให้คนเป็นบ้านี่ก็แปลกเหมือนกัน และการสำลอกกิเลสให้หมดไปแล้วจึงเจริญกรรมฐานนี่ก็แปลกมาก เพราะการเจริญกรรมฐานนั่นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นการคลายหรือสำลอกกิเลสให้หมดไปคือค่อยๆเคาะ กิเลสไม่ใช่น้ำในขวดและกิเลสไม่ใช่น้ำในกระบอก ได้จับแล้วก็เทพรวดให้หมดไปกิเลสมันเกาะใจและเกาะแน่นเกาะนานเกาะลึก แคะมันยากแสนยาก จึงค่อยๆแคะค่อยๆทำต้องอันดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ์ รายการที่สองต้องมีจิตตั้งมั่นมั่นคงแน่นอนค่อยๆทำรายการที่สามมีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถค่อยๆตัดกิเลสให้หมดไปได้ทีละน้อยละน้อย ในที่สุดมันก็จะหมดไปเอง แล้วมาการเจริญกรรมฐานทำให้เป็นคนบ้า ให้การมีศีลบริสุทธิ์ การมีจิตตั้งมั่นในสมาธิสามารถระงับนิวรณ์ได้ และการที่มีปัญญาสามารถตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหารได้ ถ้าสามรายการนี้เป็นปัจจัยให้เป็นคนบ้าต้องขอประทานอภัย อาตมาไม่ก้าวร้าวพระผู้สูงมาก นั่นคือพระพุทธเจ้า แต่ก็หาว่าการทำอย่างนี้บ้าเขาก็ต้องหาว่าพระพุทธเจ้าบ้าไปด้วย อาตมานี่ขอพูดตามเขาที่เขาคิดนะอาตมาไม่คิดพระพุทธเจ้าบ้าแน่ เพราะอาตมาอยู่ได้เพราะอาศัยพระพุทธเจ้า ก็พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ มีสมาธิตั้งมั่นมีปัญญาเฉลียวฉลาดมากสามารถตัดกิเลสให้สิ้นไป ถ้าคิดว่าคนเจริญพระกรรมฐานต้องบ้าทุกคน ก็ต้องถือว่าบ้าว่าบ้าตามพระพุทธเจ้า แต่อาตมาไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าบ้า ท่านพูดเทศคงจะคิดว่าพระพุทธเจ้าบ้าก็มั้ง หรือใครบ้ากันแน่ ถ้าคำว่าคนเจริญสมาธิบ้าจริงๆเวลานี้ก็ต้องบ้ากันนับนับล้านแล้ว เวลานี้คนนิยมเจริญสมาธิมาก เขาว่าทานอภัยเถอะ คนที่ห่มผ้าเหมือนสักยบุตรพระเจ้าทิโนรส ไม่น่าจะคิดอย่างนั้น และก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นถ้าเป็นความจริง แต่อาตมาก็สงสัยเหมือนกันว่าพระท่านเทศจริงและญาติโยมชายหญิงที่มาบอก ฟังผิดไปก็อาจจะเป็นได้ ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าสมาธิที่เราทำถ้าพลาดเป็นบ้าได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้นี่ต้องพลาดนะไม่ใช่ทำดี การทำสมาธิดีเนี่ยเขารักษาโรคให้หายบ้า คนที่มีสติฟั่นเฟือนบ้างพอสมควร พอทำสมาธิเข้าพักเดียวจะอารมณ์จะคลายเป็นการเยือกเย็น เอาแต่คนที่มีความเร่าร้อนของจิตโมโหโทโสร้ายนี่แหละไม่ต้องมากนัก เจริญสมาธิจริงๆไม่ช้าประมาณเดือนเศษๆจะเห็นผลทันที ว่ากำลังใจของเราเยือกเย็นไปมาก ความโกรธยังมีอยู่แต่มันน้อยลงไปแล้วก็ช้าลงไป ถ้าเจริญสมาธินานเข้านานเข้าความโกรธอาจจะไม่หมดไปแต่เหลือน้อยมีกำลังเบา อย่างนี้กำลังของเราก็มีอารมณ์เป็นสมาธิมีมีอารมณ์เป็นสุข เพราะกำลังสมาธิ ความสำคัญในการเจริญกรรมฐานมีตอนหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องระมัดระวังเหมือนกัน แต่อาการแบบนี้จะมีขึ้นเมื่อกำลังใจของเราดีแล้ว เมื่อความมั่นคงในศีลปรากฏชัด มั่นคงแน่ แล้วก็การมั่นคงในสมาธิก็ดี การมีปัญญารู้เท่าทันกิเลสก็มากขึ้น มีความยึดมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริง อย่างนี้ถือว่าคนนั้นมีอารมณ์ใจดิ่ง จะเข้าเขตเป็นพระอริยอริยเจ้าเบื้องต้น อริยเจ้าเบื้องพระอริยเจ้าเบื้องต้นก็คือพระโสดาบันกับสกิทาคามี ถ้ามีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ แล้วก็สามารถทรงศีลบริสุทธิ์จริง มีปีติความอิ่มใจในการเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ ใจรักพระนิพพานเป็นที่สุด อย่างนี้ถือว่าจะถึงหรืออาจจะถึงแล้วก็ได้ซึ่งพระโสดาบัน อาตมาไม่ขอยืนยันเพราะว่าการอารมณ์แน่นๆนี่บางทีก็เป็นกำลังฌาน กำลังฌานโลกีนี่มีอารมณ์แน่นมากนี่มีอารมณ์หนักหนัก หนักแล้วก็แน่นที่เรียกว่าหนักแน่นหนักแน่น การเคลื่อนไหวจะมีได้น้อย แต่กำลังใจเพราะอาศัยกำลังฌานโลกีโดยเฉพาะ มีอารมณ์หนักๆอย่างนี้มั่นใจว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่ แต่ว่าไม่ฆ่าตัวตาย มีความหนักแน่นในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ หนักแน่นในการทรงศีลมีปีติเป็นปกติ ความรู้สึกประเภทนี้เป็นความรู้สึกของผู้ทรงฌานโลกี ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ ถ้าพลาดหน่อยเดียวสมาธิไหลจ๊อกหล่นไปหมด ศีลก็จะไหลไปง่ายปัญญาก็ไหลง่าย แต่ถ้าว่าอารมณ์ที่ทรงจริงๆแต่เป็นอารมณ์เบาๆอารมณ์ใจเยือกเย็นสบายๆความหนักน้อยจะทรงตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบริการเชื่องช้าในด้านความชั่วเนี่ยเกิดขึ้นเหมือนกันช้ามาก ความรักในระหว่างเพศจะเกิดก็เกิดแบบช้าๆเบาๆ ไม่รุนแรง โมโหโทโสจะเกิดขึ้นบ้างก็เกิดเบาๆไม่รุนแรงหายง่าย อารมณ์ฟุ้งซ่านมีเหมือนกันแต่ก็ซ่านไม่นานหันก็มาจับด้านของความดี การสงสัยในคุณความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สงสัยในผลของศีลสงสัยในทางปณิพพานไม่มีอีกแล้ว อย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ที่ข้ามจากโลกีวิสัย เข้าไปใกล้ความเป็นพระอริยเจ้า หรืออาจจะเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบันในสีทาคามีแล้วก็ได้ อาตมาก็มีความรู้เล็กน้อยไม่กล้าพยากรณ์ กำลังใจตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนหลังนี่ไม่สำคัญสำคัญตอนต้น ตอนที่มีความหนักแน่นในความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย หนักแน่นมากๆในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ หนักแน่นในการทรงศีลหนักแน่นในการคิดว่าเราจะปณิพานตอนนี้เป็นฌานโลกี ตอนนี้เป็นเหตุที่พอเต็มอัตราแล้วก็จะก้าวเข้าสู่โลกุตระ คือจะเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้ระวังบรรดาแต่พุทธบริษัท ปีติมีการการเกิดมาก ความปลื้มใจเกิดมากความชุ่มชื่นเกิดมาก บางคนก็เจริญกรรมฐานไม่หยุดไม่หย่อน กลางคืนไม่ละกลางวันพระเรียกว่ากลางวันกลางคืนก็ไม่ละกลางวันก็ไม่เว้น ทำหามรุ่งหามค่ำไม่มีการพักผ่อนแน่นอน ไม่ช้าประสาทโรคประสาทก็เข้ามารบกวน ในที่สุด โรคประสาทก็เกิด แล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลรักษาคนบ้า อย่างนี้ถือว่าไม่ใช่พระสมาธิทำให้บ้า การปฏิบัติเครียดเกินไปทำให้บ้า พระพุทธเจ้าทรงแนะนำแล้วขอทุกคนจงจำ ว่าการจะปฏิบัติให้ได้ผลในฌานโลกีก็ดีโลกุตระก็ดี จึงต้องละส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค การปฏิบัติเครียดเกินไป ไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่นอนตึงเกินไปอย่างนี้จะเป็นโรคสมศาสตร์ไม่มีผลในการปฏิบัติให้ได้ความดี คือจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า ประการที่สองกามสุขัลลิกานุโยคย่อหย่อนเกินไปและอยากได้เกินไปอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นเพราะจิตฟุ้งซ่าน ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคืออารมณ์กลางๆในเมื่อเข้าถึงจุดอารมณ์เครียดตอนนี้ก็ต้องถูกพิสูจน์ แต่การถูกพิสูจน์นี่มีน้อยคนไม่ใช่ทุกคน ท่านที่จะถูกพิสูจน์อย่างหนักแน่นจริงๆหนักมากๆก็ต้องเป็นพวกมาจากพระโพธิสัตว์ ก็หมายความว่าอดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน อยากจะเป็นพระพุทธเจ้า การที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ถือว่าเป็นจอมทัพ ท่านที่จะเป็นจอมทัพปราบข้าศึกคือกิเลสต้องมีความเข้มแข็งมาก ท่านผู้นี้จะถูกพิสูจน์ด้วยเทวดาชั้นจาตุมหาราช เทวดาชั้นจาตุมหาราชนี่เป็นเทวดาผู้ทรงฌาน ในสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านได้ฌานหนึ่งสองหรือสาม ในสามฌานเนี่ยฌานใดฌานหนึ่งก็ได้ ทรงฌานอย่างนี้แล้วถ้าเวลาจะตายได้เข้าฌานตายการเข้าฌานไม่ได้หมายถึงว่าต้องนั่ง อาจจะนอนหรือยืนหรือเดินนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาทำอะไรอยู่ก็ได้ก็ตายปุ๊บปั๊บ แต่ว่าก่อนที่จะจะตายอันนี้จิตของเขาน้อมนึกถึงพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น หรือว่านึกถึงกรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่เขาทำอารมณ์ทรงตัวอารมณ์ทรงตัวนี่ไม่ใช่นั่งนิ่ง ไม่ต้องนั่งหลับตาปีไม่ใช่อย่างนั้น ให้การทรงของสมาธินี้พูดกันอย่างนี้สมาธิก็ทรงตัวได้ ฌานก็ตั้งอยู่ได้ฌานหนึ่งในฌานสองนี่ยังคุยกันสบาย ไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาปีถ้าจิตเข้าถึงฌานสาม ตอนนี้จะพูดช้าลงไปมาก เพราะฌานสามมีกำลังกดมาก ถ้าจิตทรงฌานสี่ พูดมีแต่เหตุและผล เรียกว่าไอ้พูดไร้เหตุและผลนั้นไม่มีเพราะจิตสะอาดมาก จิตที่ทรงฌานอยู่เนี่ยพูดได้คุยกันก็ได้ อยากจะรู้อะไรในขณะที่คุยกับเพื่อน ปากก็คุยอยู่กับเพื่อนตัวใส่จิตอีกส่วนหนึ่งสามารถไปรู้เรื่องต่างๆที่ต้องการได้ อย่างนั่งคุยกันอยู่สองคน เพื่อนก็คุยว่าบ้านของฉันดีอย่างนั้นมีนั่นมีนี่ หรือประวัติความเป็นมาของฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะรู้จริงก็ตามเอาเอาใจเอาจิตตามเสียง ปากก็พูดกับเขาตามกิจที่ต้องพูดใจเราก็อยากจะรู้ความจริง ไปค้นหาคว้าหาอดีตในความจริงที่เขาเล่ามาเราจะพบความจริงและไม่จริง จะพบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้จริงหรือโกหก อย่างนี้มันหลอกก็ไม่ได้ นี่สำหรับการถูกล้อ ถูกทดลอง จากเทวดาชั้นจาตุมหาราชนี่ ระหว่างที่พูดวันนี้เป็นวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา พระที่วัดท่าทรงคือ เขาจะชื่ออำนาจแต่มั้งเขาสามารถพระสามารถเป็นช่าง เคยทำงานกรมศิลปากรมาก่อน และก็มาบวชอยู่สละบ้านสละเรือนมีลูกมีเต้าแล้วมีภรรยาภรรยารูปร่างหน้าตาก็ดี ลูกทั้งสองคนและสามคนก็ไม่ทราบเห็นสองคน ทั้งหมดทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย ทรงชิดทิพยานได้ดีมาก สามารถพูดกับผีกับเทวดาคุยได้แบบสบายๆให้ฌานโลกีบรรดาท่านพุทธบริษัทอาจจะพลาดได้นะต้องต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดมีความเต็มกำลังใจว่างานเท่านี้ขอละปัญญาสามารถเลี้ยงลูกได้ ก็มาบวชกำลังใจท่านเข้มแข็งก็ถูกพิสูจน์ตลอดมา พิสูจน์ด้วยกำลังของเทวดาเทวดาเขาจะพิสูจน์เราต่อเมื่อเราไม่กลัว เขาพูดอย่างนี้แล้วก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ยังมีความกลัวอยู่ ถ้ายังมีความกลัวอยู่เขาไม่มาหรอกเพราะเสียเวลาเขา ต้องคนที่มีความรู้สึกว่าไม่กลัวจริงๆและท่านผู้นี้ต้องมาจากสายพุทธภูมิ สายสาวกภูมินี่เขาไม่ลองมากแต่เคยลองมากที่เขาเป็นบ้าไปเลย ดีไม่ดีเดี๋ยวก็เลิกเพราะมีกำลังใจอ่อน ถ้าเดิมมาจากพุทธภูมิพวกนี้มีความเข้มแข็งมากเขาต้องลองหนัก เมื่อลองหนักลองแล้วก็ไม่มีอะไร อาจจะมีการหวั่นไหวบ้างเล็กๆน้อยๆมีอย่างเดียวว่าใครจะชนะใคร ไอ้การทดลองของเขาไม่มีการซ้ำซ้ำแบบ ถ้าเราคิดว่าเขาจะมาไม้นี้เขาไม่มาหรอกเขามาท่าโน้น เราคิดว่าอาจจะมาท่านั้นเนี่ยเขาไม่มาเขาจะมาอีกท่าหนึ่ง เป็นอย่างนี้ถ้าบังเอิญเรากลัว เขาก็เลิก ถ้ารู้สึกกลัวมีความหวาดหวั่นมากขึ้นเขาก็เลิกไม่รบกวนต่อไป ถ้าบังเอิญเราไม่รู้จักกลัวไม่กลัวเสียจริงๆเขาก็เลิกเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเล่นกับคนที่เรียกว่าเลยบาทเลยสลึง คนที่ไม่กลัวไม่ใช่ไม่เต็มบาทนะญาติโยมพุทธบริษัท คนที่เต็มบาทก็ยังกลัวยังหวาดหวั่นอยู่ ถ้าไม่กลัวจริงๆเนี่ยเลยบาทอาจจะถึงหกสลึงก็ได้ เพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจของคน ทุกคนอาจจะสู้กันสู้กันไปสู้มาสู้เพื่อหนีให้พ้นจากความตายถ้าสู้กับข้าศึก ไม่มีใครสู้กับข้าศึกและศัตรูสู้เพื่อให้ตัวตายอย่างนี้ไม่มี มีแต่เพียงคิดว่าการสู้กันคราวนี้เราจะต้องฆ่าข้าศึกและศัตรูให้ได้ ศัตรูจะต้องตายเราจะต้องไม่ตายเขาคิดกันอย่างนี้ นี่เรียกว่าคนเต็มบาท ถ้าคนเลยบาทคิดสู้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เมื่อร่างกายนี้จะตายก็ทั้งมันแต่ก็ช่างมันแต่ความดีส่วนนี้ต้องเอาให้ได้ ถ้าความดีส่วนนี้เอาไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ยอมเลิกเด็ดขาดเมื่อจะตายก็ตามยอมพลี เรียกรักธรรมะยิ่งกว่ารักชีวิต อย่างนี้เขาเรียกคนเกินบาทแต่ความจริงจะคิดว่าสองสองหกสลึงก็ไม่ถูก อาจจะถึงแปดสลึงก็สองบาทเลยก็ได้ เพราะอะไรเพราะมีกำลังใจเข้มข้นมาก ฉะนั้นก็ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าการพิสูจน์ของเทวดา เขาจะพิสูจน์ต่อเมื่อเราไม่มีความกลัว และมีความเข้มข้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พิสูจน์หนักจะเป็นผู้เฉพาะพวกพุทธภูมิเท่านั้น หรือว่าเวลานี้ปฏิบัติเพื่อปรารถนาสาวกภูมิ แต่ว่าเดิมมาจากพุทธภูมิด้วยกำลังเข้มข้น อย่างนี้เขาจึงจะพิสูจน์ ถ้าเราไม่กลัวก็ต้องพิสูจน์กันหนักจนกว่าจะรู้สึกว่ากลัว แต่ในที่สุดเราไม่กลัวจริงๆเทวดาก็กลัว เทวดาก็เลิก หรือว่าถ้าพิสูจน์แล้วเราเกิดมีความกลัวขึ้นมีความหวาดหวั่นมากขึ้นเขาก็เลิกเหมือนกัน รวมความของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านทราบตามความเป็นจริง ว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงอย่าหวาดหวั่นในการพิสูจน์การทดลอง เพราะว่าการพิสูจน์ของเขาเพื่อทราบกำลังใจของเราทุกอย่างในบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ต้องมีการพิสูจน์ความจริงจึงจะรู้ อย่างที่เราตัดราคะคือความรัก เราไปนั่งตัดในป่านี่มันก็ได้ จะเป็นอะไรไป มันไม่มีอะไรในป่าไม่มีราคะให้เราคิด ไม่มีราคะให้เราเห็น สมมติว่าท่านเป็นผู้ชาย ท่านจะไปนั่งวาดภาพว่าผู้หญิงแบบนั้นผู้หญิงแบบนี้สวยแบบนั้นแบบนี้ที่เราต้องการ มันก็ไม่มีอะไรเกิดประโยชน์ประโยชน์มานั่งแต่คิดเท่านั้น ได้แต่คิดแต่การสัมผัสจริงๆไม่มี ถ้าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวในป่าก็คิดถึงผู้ชายรูปร่างแบบนั้นท่าทางแบบนี้มีความดีแบบนั้น มันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ เราจะชนะหรือเราจะแพ้มันก็ไม่แน่นัก เราคิดว่าถ้าคนแบบนั้นมาเราจะตัดด้วยอารมณ์แบบนี้ การจะตัดราคะก็ต้องอาศัย อสุภกรรมฐานสิบอย่างกับกายคตานุสติหนึ่ง ตัดโทสะด้วยพรหมวิหารสี่หรือก็ศีลสี่ มีกสิณสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีสีแดง เพื่อตัดโมหะด้วยอนาปานตัดโมหะกวิตกจริตก็ได้อานาปานุสติ สนับสนุนกำลังใจในด้านศรัทธา ด้วยอนุสติหกประการคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติ แล้วเทวตานุสติ สนับสนุนความฉลาดด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญา จตุธาตุประฐานสี่ มรณานุสติก็ก็อุปสมานุสติ ที่พูดมาไม่แปลเพราะอะไรเพราะเวลามันจะหมด ถ้าเราไปนั่งนึกว่าเราจะตัดแบบนั้นแบบนี้ในกรรมฐานแบบนั้นแบบนี้โดยไม่มีการพิสูจน์มันก็นึกได้ นึกไปนึกมาเดี๋ยวก็แพ้โครมดีไม่ดีแพ้โดยไม่รู้สึกตัวมันต้องพิสูจน์กัน ฉะนั้นถ้าจะตัดราคะจริตความรักในระหว่างเพศ หน้ามันต้องชนหน้ากับเพื่อนระหว่างเพศเพศตรงกันข้าม คนที่เราเห็นว่าสวยว่างามที่เราชอบมาปรากฏ ในเมื่อคุยกันไปคุยมาอารมณ์นั้นอารมณ์ราคะไม่เกิดอย่างนี้ใช้ได้ เราคิดว่าเราจะตัดโทสะมันต้องไปสัมผัสกับวาจาที่เขาทำเราแล้วเราเคยไม่ชอบใจ เมื่อสัมผัสกับผัดอารมณ์นั้นได้จริงๆและจิตใจสบายอย่างนี้ใช้ได้เราชนะ นี่การเจริญพระกรรมฐานของบรรดาแต่พุทธบริษัทก็เหมือนกัน บางท่านก็คิดว่าเราเป็นผู้ชนะแล้ว เราต้องการนิพพานแล้วเราเป็นผู้เลิศแล้วเวลานี้เราตายเมื่อไรปณิพพานเมื่อนั้น เขาก็ต้องลองก็ต้องสอบก็ต้องพิสูจน์ แต่การลองและสอบหรือพิสูจน์จะบอกล่วงหน้ากันไม่ได้ อย่างข้อสอบจะเอาให้นักเรียนสอบและท่านผู้สอบเลื่อนชั้นก็ตาม ถ้าจะสอบก็บอกว่าข้อสอบฉันจะออกแบบนั้นแบบนี้นะ อย่าเขียนมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้จากตำราเล่มไหนบ้าง แล้วก็วิธีตอบต้องตอบแบบนั้นแบบนี้จึงจะสอบได้อย่างนี้ใครก็สอบไม่ตก ก็สอบได้หมด นี่การสอบจิตใจของนักเจริญกรรมฐานของเทวดาก็เหมือนกัน เทวดาจะต้องมาตามไม่ตามแนวที่เราคิด เราคิดว่าการอาจจะเกิดจากอย่างนี้เขาจะไม่มาแบบนั้น ต้องหลบกันไปเพื่อเป็นการพิสูจน์ความจริงนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง การบทพิสูจน์ของเทวดานี่ไม่เฉพาะพุทธานุสติอย่างเดียวจะเจริญกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนกัน ถ้าอารมณ์เข้าถึงขั้นใกล้จะเป็นพระอริยเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าบรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงท่านนั้นเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนจึงจะมี ถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิมาจะไปนั่งนึกเลยเรียกก็ไม่มีมาเทวดาเขาไม่พิสูจน์ ถ้าว่าเด็กเดินป้อแป้ป้อแป้ไปชกหลบชกเขาผิดๆอาจจะหลบลงไปตายก็ได้ ก็ต้องพิสูจน์กับคนที่มีความเข้มแข็งจริงๆอรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง เรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นการตัดท้ายพุทธานุสติกรรมฐาน เพื่อเป็นการป้องกันไว้วิธีป้องกันก็คือว่าเราไม่กลัว ก่อนภาวนาและพิจารณาคิดว่ามันจะตายเวลานี้ก็เชิญ ถ้าตายเวลานี้อย่างเร็วเราไปสวรรค์ อย่างกลางไปพรหมโลกอย่างสูงสุดเราไปนิพพาน อะไรมันจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามเราไม่ยอมหวั่นไหวไม่ยอมไม่ยอมแพ้เท่านี้ก็พอแล้ว อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เวลาบอกตรงเป้งเส้นดำพอดี เมื่อเวลานี้สามสิบนาทีแล้วขอหยุดก่อน ขอสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้า จงได้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านพึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกตนทุกประการสวัสดี